หน้า เก้าสิบเจ็ด แบบฝึกหัด สามจุดสอง การวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร หนึ่ง เติมคำตอบ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็มีเชือกสีแดง มีเชือกสีเขียว มีเชือกสีเหลือง มีเชือกสีฟ้า โดยที่เราจะวัดความยาวของเชือกนะคะ จากไม้เมตรค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการวัดกันนะคะ ยังจำได้ไหมคะว่า เราจะวัดไปทีละเมตรนะคะ ถ้าเราวัดได้หนึ่งเมตรแล้วเราก็จะขีดรอยไว้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลย เราจะเริ่มนะคะ เริ่มต้นวัดที่ศูนย์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ เขียนเลยว่าหนึ่งร้อย สมจุดเท่ากับหนึ่งเมตร อ่ะ ตรงนี้นะคะ คือหนึ่งเมตรไปแล้วนะคะ
我真的睡着了。
เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวัดต่อจากรอยขีด อ่า ไปปึ๊บ ตึ๊ด ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้คือเท่าไหร่คะ ตรงนี้คือสองร้อยเซนติเมตรนะคะ เท่ากับสองเมตร อ่ะ แล้วไปอีก ตึ๊ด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  มีอีกไหมคะ อ่า นี่ สามร้อยเซนติเมตร หรือสามเมตร อยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งเชือกสีเขียวยาว จุดจุดจุดเมตร จุดจุดจุดเซนติเมตร อ่ะ เราก็ไปดูเลยค่ะ ที่เชือกสีเขียว เส้นนี้นะคะ อ่ะ โอเค เส้นนี้ ทีนี้เชือกสีเขียวยาวกี่เมตร อ่า ปลายของเชือกสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ตรง ตรงนี้นะ แสดงว่าเชือกสีเขียวยาวกี่เมตรคะ หนึ่งเมตร กี่เซนติเมตรคะ สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะนักเรียน ต่อไป ข้อที่สอง เชือกสีแดงยาว จุดจุดจุดเมตร จุดจุดจุดเซนติเมตร อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ไปดูเลย อันไหนเชือกสีแดง อันนี้นะคะ เชือกสีแดงอันนี้ ทีนี้เราก็มาดูเลยค่ะ ไปปื๊ดปื๊ดปื๊ดไล่ไล่ไป อ่ะ เชือกสีแดงนะคะ รอยปลายอีกข้างหนึ่งของเชือกสีแดงนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ครูแอม วงตรงนี้ไว้นะคะ อยู่ตรงนี้นะ เชือกสีแดงปุ๊บนะคะ ทีนี้ปลายมันอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ดูเลยว่ามันยาวกี่เมตร อ่ะ ผ่านมา ผ่านมาแล้ว หนึ่งเมตร สองเมตร อ่ะ แสดงว่าเชือกสีแดงยาว สองเมตร กี่เซนติเมตรคะนักเรียน สามสิบห้า เซนติเมตร นะคะ โอเค ต่อไปมาดูข้อที่สามกันเลยค่ะ เชือกสีเหลืองยาว จุดจุดจุดเมตร จุดจุดจุดเซนติเมตร อ่ะ เราก็ไปดูที่เชือกสีเหลือง เชือกสีเหลืองปื๊ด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 ดูมาค่ะ ตรงนี้นะคะ คือเชือกสีเหลืองนะ ตรงนี้นะ ปลายของเชือกสีเหลืองนะคะ อยู่ตรงนี้ อ่ะ วงไว้ เราก็ดูเลยค่ะ เชือกสีเหลืองยาวกี่เมตร กี่เมตรคะตรงนี้ หนึ่งเมตร กับอีกแปดสิบเซนติเมตร หนึ่งเมตร แปดสิบเซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูเลยค่ะ เชือกสีฟ้า อ่ะ เชือกสีฟ้าเส้นสุดท้ายละ เชือกสีฟ้ายาวกี่เมตร กี่เซนติเมตรนะคะ อ่ะ มาดูกันเลย อ่ะ เชือกสีฟ้า ปึ๊บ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 ปลายของเชือกสีฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะ อ่า อยู่ตรงนี้ สุดท้าย คำถามก็คือเชือกสีฟ้ายาวกี่เมตร หนึ่งเมตร สองเมตร สองเมตรเท่าไหร่คะ ห้าสิบเซนติเมตร ข้อที่ห้าถามว่าเชือกสีจุดๆๆยาวที่สุด อ่า เดี๋ยวนักเรียนตอบเองนะคะ ข้อที่หกถามว่าเชือกสีจุดๆๆสั้นที่สุด คุณครูแอมจะให้นักเรียนตอบเองนะคะ หน้า เก้าสิบแปด สอง เติมคำตอบ ในหน้านี้นะคะ เราจะมาวัดความสูงของสัตว์ สี่ตัวด้วยกันนะคะ มีนกกระจอกเทศ มียีราฟ มีจิงโจ้ และมีนกฟลามิงโก้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มหากันว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยสูงกี่เมตร กี่เซนติเมตรนะคะ ยังจำได้ไหมเอ่ยว่าเราจะต้องมาดูที่ไม้เมตรก่อนนะคะ ดูไม้เมตรก่อนนะ ถ้าเราวัดได้หนึ่งเมตรค่ะ เราก็จะขีดรอยไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้คือเท่าไหร่เอ่ย
是，我真的睡着了。
หนึ่งเมตรนะคะ อ่า ต่อไปมาดูเลย ดูไปเรื่อยๆค่ะ เจออีกหนึ่งขีด แสดงว่าตรงนี้คือ เท่าไหร่คะ สองเมตรค่ะ อ่า แล้วก็ดูไปเจออีกขีดหนึ่งไหมคะ ไม่เจอแล้ว อ่า โอเค กลับมาเลยค่ะ กลับมาเลยนะ อ่ะ ตอบคำถามข้อที่หนึ่ง นกกระจอกเทศสูง จุดจุดจุดเมตร จุดจุดจุดเซนติเมตร อ่ะ เราก็ไปเริ่มดูเลยค่ะ นี่ศีรษะนะคะ ของนกกระจอกเทศอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวเลขนะคะ ที่เสมอกับศีรษะของนกกระจอกเทศคืออะไรเอ่ย เจ็ดสิบ แต่ก่อนจะเจ็ดสิบดูก่อน นกกระจอกเทศสูงเท่าไหร่ สูงหนึ่งเมตร เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ เขียนเลย หนึ่งเมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร ต่อไปในข้อที่สองค่ะ จิงโจ้สูง จุดจุดจุดเมตร จุดจุดจุดเซนติเมตร อ่ะ เราก็ดูเลย นี่จิงโจ้นะคะ จิงโจ้ดูเลย อ่ะ หูของจิงโจ้ อยู่ที่เลขอะไรเอ่ยแปดสิบห้าจิงโจ้สูงแปดสิบห้าเซนติเมตรใช่ไหมคะไม่ใช่อ่า มาดูเลยค่ะดูที่ไม้เมตรของเราจิงโจ้สูงเท่าไหร่ หนึ่งเมตร กับอีกแปดสิบห้าเซนติเมตรค่ะเราก็มาเขียนเลย หนึ่งเมตร แปดสิบห้าเซนติเมตรนะคะทีนี้มาดูกันค่ะ ข้อที่สามนะคะลูกยีราฟสูงกี่เมตรกี่เซนติเมตรอ่านี่ลูกยีราฟอ่ะดูเลย อ่าหูของลูกยีราฟอยู่ ที่อะไรเอ่ยที่ที่ตัวเลขอะไรเอ่ย แปดสิบลูกยีราฟ ขอโทษค่ะนักเรียนลูกยีราฟสูงแปดสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่อ่ะเรามาดูที่ไม้เมตรเราก็ไล่ดูเลยค่ะลูกยีราฟสูงเท่าไหร่หนึ่งเมตรสองเมตร กับอีกแปดสิบเซนติเมตรค่ะเขียนเลยลูกยีราฟสูงสองเมตรนะคะ แปดสิบเซนติเมตรอ้าวทีนี้ เดี๋ยวคุณครูแอมนะคะก็จะให้นักเรียนทำข้อที่สี่และข้อที่ห้าด้วยตัวเองนะคะ ไม่ยากนะคะนักเรียน ลูกศิษย์ของคุณครูแอมทำได้อยู่แล้วค่ะ หน้าเก้าสิบเก้า สามโยงเส้นจับคู่นักเรียนคะนักเรียนดูในรูปภาพเลยค่ะในรูปภาพนะคะเป็นรูปภาพห้องเรียนแห่งหนึ่งนะคะซึ่งมี มีนักเรียนชายมีนักเรียนหญิงแล้วก็มีคุณครูนะคะโดยที่โจทย์เนี่ยบอกมาว่าโต๊ะครูสูงหนึ่งเมตรห้าเซนติเมตรและบอกมาว่าโต๊ะนักเรียนสูงแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อเลยค่ะ โจทย์ให้เราโยงเส้นจับคู่นะคะข้อที่หนึ่งคือความสูงของคุณครูข้อที่สองคือความสูงของชั้นวางหนังสือและข้อที่สามคือความสูงของนักเรียนแล้วก็กลับมาดูเลยค่ะอ่า เราจะโยงเส้นจับคู่ อะไรบ้าง นะคะ หนึ่งเลยเราจะโยงเส้นจับคู่คุณครู นะคะ ความสูงของคุณครูนะสองก็คือความสูงของ ชั้นวางหนังสือนะคะอันนี้และสามก็คือความสูงของนักเรียนหญิงอ่ะนักเรียนดู อของสามอย่างที่เราจะโยงเส้นจับคู่กันนะคะ อ่ะดูเลยใครสูงที่สุดในที่นี้ใครสูงที่สุดคะ คุณครูอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูความสูงของครูเลยค่ะ ความสูงของครูแล้วก็พิจารณาเลย หนึ่งเมตรสิบเซนติเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรนะคะ อันไหนสูงที่สุดเอ่ย ก็จับคู่เลยค่ะอ่ะความสูงของครูก็ต้องจับคู่กับหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรนะคะเพราะว่าครูสูงที่สุดอ่ะใช้ไม้บรรทัด โยงเส้นจับคู่นะคะนักเรียนโอเค อ่าเนี่ยค่ะได้แล้วหนึ่งข้อทีนี้ความสูงของชั้นวางหนังสือและความสูงของนักเรียนเดี๋ยวคุณครูแอมจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ